กรอบ รสชาติคล้ายๆ คะน้า น่าจะตระกูลเดียวกัน แต่ว่าคะน้าไทยนี่ อันนี้นี่สิออกคล้ายๆ คะน้า แต่มีขมนิด บ่ขมปานใด นิดๆ ถ้าเอาไปลวกก็จะพอดี คะน้าไทยนี่สิหวาน แซ่บ สำหรับคนมักกินผักเนาะค่ะ เอามาปลูกไว้ต้นหนึ่ง อยู่แปลงน่ะ สายพันธุ์ม่วงกับสายพันธุ์เขียว
กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ สวัสดีค่ะทุกคน พอดีเอาหน่อไม้ออกจากช่องฟรีซเนาะค่ะพี่น้อง ต้มใส่น้ำยานางไว้แต่พุ้นละ ที่อูไว้พุ้นละจ้ะนี่ สิเอามาแกงใส่ถุงสุดท้ายจ้ะนี่ บ่มีอีกแล้วจ้ะ ปีนี้ได้กินหน่อไม้เกิดบ่หลายจ้ะ มันเกิดบ่หลายคือซุปีเนาะค่ะ มันเป็นดอก ไผ่เป็นดอกก็เลยนี่ ถุงสุดท้ายเก็บไว้นี่ ว่าสิมาแกงใส่เห็ดนางฟ้านี่จ้ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมเนาะค่ะ อันนี้สิบ่แกงใส่เบิดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาสิตำซุปนำ มื้อนี้สิสองเมนูจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรมเนาะค่ะ ใส่ผักอีตู่จักหน่อย แล้วก็สิตำซุปนำจ้ะพี่น้อง พริกก็เข้าเตาอบเรียบร้อยจ้ะ สิต้มซุปนำว่าซั่นเถาะ ซุปเห็ดนางฟ้านี่แซ่บเด้อค่ะ สิตำซุปเห็ดนำ แล้วก็สิแกงใส่หน่อไม้นำเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอให้อันนี้ละลายก่อน น้ำแข็งละลายก่อน จั่งเอาเห็ดใส่ ใส่พริกลงไปจ้ะ เฮาสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยจะค่อยไปตำมันซุปเห็ดนางฟ้า นี่ก็เมนูเนาะจ้ะ ป๊าด หรือว่ากระปุกปลาแดกข่อยพี่น้อง พุ้นล่ะ อยู่ต่างประเทศก็ได้ ในครัวในงานขาดบ่ได้เด้อจ้ะ คนอีสานอยู่ต่างแดนนี่กับปลาแดกนี่แหละจ้ะ ปลาแดกชูรสน้ำปลานี่ล่ะค่ะนี่ ซื้อปลาร้าตัวเป็นกระปุกของปลาร้าอิหยังก็อร่อยดี วันนี้มันเค็มเนาะค่ะ วันนี้เฮามาแปลงใหม่ใส่เทิงน้ำกระเทียมดอง เทิงอิหยังปรุงจนกว่ามันให้มันรสกลมกล่อมพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดไปถ้าใส่แกงเนาะจ้ะนี่ ใส่ตำบักหุ่งกับปลาร้าอีกแบบนึงค่ะนี่ เพราะว่ามันเค็ม เราก็มาดัดเติมเอาค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ จวด จวด <coughs> เดี๋ยวสิลงไปเก็บผักอีตู่ เดี๋ยวใส่เห็ดลงไปจ้า เห็ดนางฟ้าลงไปจ้ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม แล้วแต่ถนัดปากสิเอิ้นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกัน พอจ้า มื้อนี้เมนูเห็ด เห็ดผักๆ เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็สิต้มซุปเนาะค่ะ อันนี้เฮาซื้อมาจากร้านนั้น ร้านแขกเนาะค่ะพี่น้อง ร้านแขกคนนั้น ตุรกีพุ้นละ เพิ่นขายบ่แพงค่ะ ปกติในห้างฝรั่งนี่เขาขาย 250 กรัมนี่ก็ออย 99 2 ออย 99 พุ้นนี่ค่ะ แต่ว่าเฮาไปได้ถืก เขาขายกิโลละ 6 ออย 99 เบิดนี่ 4 ยูโรจ้า 4 ยูโรกว่านี่ บ่ถึงกิโลซ้ำ พอซื้อได้สองเมนู เอาหน่อยเอาหลายแล้วแต่มักค่ะ ตามกิโลเลยค่ะนี่ เป็นตาซื้อ นี่ ซื้อมากินประจำ ช่วงนี้มีมาขายหลายค่ะ อาหารแบบแปลกๆ ทางเอเชียเนาะค่ะ ผงนัวลงไปจ้า เดี๋ยวลงไปเก็บผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ไปเล็มผักอีตู่ก่อน ไปเล็มเด็ดยอดผักอีตู่ให้มันแตกข้างล่างก่อนค่ะ ไปนำกันค่ะ เมื่อวานฝนตกใส่ผัก โอ้ย มื้อนี้บ่ได้รดผักค่ะ วันนี้เราไม่ได้รดผักนะจ๊ะเนาะ ฝนตกใส่เมื่อวาน อันนี้เฮ็ดบ่เผ็ดห้าเจเดนกินนำ ฝนตกใส่เมื่อวานไม่ได้รดผัก กำลังขึ้นเขียวเลย
เด็ดผักอีตู่จ้ะ ว้าย กำลังแตกเลยจ้ะนี่ เมื่อวานฝนตกใส่เนาะ เด็ดเอายอดมันให้มันแตก นี่ เล็มเอาเด็ด บ่ได้ใส่ บ่ได้กลิ่นหอมนี่นะจ้ะพี่น้อง ผักอีตู่บ้านเฮา ตาเด็ดตาถืกกินนี่ก็มีแฮงยาวๆ แล้ว สำหรับคนมักเนาะค่ะพี่น้อง ใส่แกงเห็ดนี่ ว้าย คักขนาดจ้ะ เด็ดออกนี่ เด็ดออกให้มันแตก หน้าหนาวก็สิต้นใหญ่ พอได้ใส่แกงเห็ดปีนี้อยู่แล้วว่าจ้ะ สามีหมู่ลาวมานั่งดื่มเบียร์นำ อยู่ระเบียง เสียงเว้าจ่อยๆ อยู่ พ่อใหญ่ฝรั่ง กะเพรากำลังงาม กะเพรา เด็ดออก ใส่กำหนึ่งนี่ก็คือหอมแล้วจ้ะ ใส่ผักอีตู่นี่ มันจะได้กินผักอีตู่บ้านเฮา <coughs> ย้ายไปเบิด โอ้ย พวกนี้ ผักชีฝรั่งหรือผักใบเลื่อยซื้อมาจากร้านไทยเนาะค่ะ เอาฮากมันมาชำใส่ดินกำลังแตกขึ้น กำลังแตกขึ้น โอ้ย นี่ฝรั่งอยู่ระเบียง อันนั้นก็ระเบียงหม่องนั้น หม่องนั่งเล่น อันนี้ก็ระเบียงครัว <coughs> นี่ก็แม่นผักอีตู่ให้มันแตกออก เด็ดอันหมู่ยอดอัน นี่ก็แม่น นี่ ให้มันขึ้นใหญ่จักหน่อยจั่งค่อยเด็ดจ้ะ เด็ดออกก่อนนะเนี่ย โอ้ย ยอดมันหักตัวนี้ มาปลูกผักกินเองต่างประเทศนะ ช่วงหน้าร้อนนี่ ได้เด็ดใส่อยู่ใส่กินนี่ก็มีความสุขเด้อจ้ะ อยู่ต่างแดน บ่ต้องไปคิดฮอดเมืองไทยเด้อจ้ะ นี่ ไปค่ะ ไปใส่แกงเห็ดกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ ส่ำนี้ก็หอมแล้วค่ะ เอาอีกจักยอดก่อนนี่ นี่ ส่ำนี้ก็หอมแล้วค่ะ บุญ
ล้าง อุ้ย ได้กลิ่น ถือกลิ่นนี่เป็นเอกลักษณ์เลย ผักอีตู่ ผักแมงลัก หอม แกงหน่อไม้อย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็ม เพิ่นว่า รั่วๆ ซิมรสก่อน โอเคแล้วจ้ะ รอแต่ผักอีตู่ใส่เนาะ พอดีไปค้นตู้เย็นเห็นกระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้อง นี่ใส่ลงไปนำจ้ะ โอ้ย ซื้อมาไว้แต่มื้อนั้นเนาะ นี่ ตัดจังซี่จ้ะนี่ ใส่กระเจี๊ยบเขียวไปนำจ้ะ ลืมเลย ตัดไปใส่นำจักห้าหกเจ็ดอัน เพราะให้มันอ้วนรั่วเนาะค่ะ รสชาติก็ได้ที่แล้วล่ะ ใส่ผักแมงลักลงไปจ้า หอมๆ เฮ้ย ได้การขนาด คันมีผักแมงลักบ้านเฮานี่ ใบแมงลักบ้านเฮานี่ ใส่หยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดน อาหารอีสาน อาหารไทยเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มัก กินสดๆ กับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อ ผักอีตู่นี่ แล้วแต่ผู้มักดอกหว่า ผู้เพิ่นบ่มัก เพิ่นกินบ่เป็น เพิ่นก็บ่เคยกินเนาะ เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่กิน เฮามักกินผัก เฮากินได้เบิด ไป บัดนี้ต้มเห็ดซุปต่อจ้ะ เลื่อนมานี้ บัดนี้เตาต้มเห็ดซุปต่อ อันนี้ก็แนวกินสามีจ้ะ เป็นซอสใส่อันปาปริกาเนาะค่ะ ซอสมะเขือเทศใส่อันพริกหยวก ราดกับเส้นสปาเกตตีค่ะนี่ ต้มเห็ดซุปจ้ะพี่น้อง ใส่ค่ะ เห็นหลายๆ สิต้มแล้วมันก็ยุบเนาะ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย แนวกินเฮาอยาก แนวกินเฮาอยากกินแซ่บๆ จั่งซี้นะ อันแม่นหมู่อย่างอื่นนั่นก็สั่งในเพจสั่งหยังได้คือกันล่ะ แต่เฮาก็ต้องมาอบมาหยัง มาเฮ็ดกินคือเก่า มาอบคือเก่า แต่ว่าเวลาเฮาอยากซดน้ำซดแกงจั่งซี้ เฮาก็ต้องมาต้มมาเฮ็ดกินเองเนาะ คือว่าล่ะจ้ะ เห็ดยุบแล้วจ้ะพี่น้อง ผักแมงลักลงไปเหมือนเดิมจ้ะ นิดหน่อยเพิ่มความหอมเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิไปตำซุปกันค่ะ ตำป่นเห็ด ซุปเห็ดก็เอิ้นได้ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะค่ะ ป่นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม อันนี้พริกกระเทียมที่เฮาจี่นั่นแล้วนะจ๊ะ ตำเรียบร้อยจ้ะนี่ นี่ใส่เห็ดลงไปจ้ะ น้ำปลาร้าก่อน ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากับผงนัวจ้ะ นิดหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ เพราะว่าปลาร้าปรุงแล้วจ้ะ หอมปลาแดก ชิมเบิ่งก่อนเด้อ แปะแล้ว เพราะว่าปลาแดกนัวแล้ว เดี๋ยวค่ะ ใส่หอมใส่ก่อนบัด เฮ็ดกินง่ายๆ บ้านๆ อยู่ต่างแดน แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ซุปเห็ดนางฟ้า ซุปเห็ดนางรมเนาะค่ะ ไป เชิญแซ่บด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเด้อค่ะเด้อ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะ มากินนำกันค่ะ ซุปเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะค่ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมจ้ะ เช้าหลังเลิกงานคือเก่าค่ะทุกคน บ่ได้กินโดนแล้วซุปเห็ดอันนี้ ซุปเห็ดนางฟ้า ขิง แตงกวา มะเขือลาย คะน้า เด็ดจากแปลง สะระแหน่จากแปลง อันนี้ผักเคลบ่คะเนี่ย เขาเจ้าเอิ้น จากแปลงคือกันค่ะนี่ เด็ดมากินเนาะค่ะ กินใบค่ะ ผักกินใบค่ะนี่ เอาไปลวกก็ได้ ขออนุญาตใส่มือหยุมโลดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือคุ้ยโลด กรอบ รสชาติคล้ายๆ คะน้า น่าจะตระกูลเดียวกัน แต่ว่าคะน้าไทยนี่ อันนี้นี่สิออกคล้ายๆ คะน้า แต่มีขมนิด บ่ขมปานใด นิดๆ ถ้าเอาไปลวกก็จะพอดี แซ่บ สำหรับคนมักกินผักเนาะค่ะ เอามาปลูกไว้ต้นหนึ่ง อยู่แปลงอะ สายพันธุ์ม่วงกับสายพันธุ์เขียว สำหรับคนมักกินผักก็จะกินผักได้ซุอย่างนะจ๊ะ สำหรับคนบ่มักกินผักอะ กินได้เป็นบางอย่าง ผัดก็สิแซ่บเลย กรอบ กระเจี๊ยบเขียว เดี๋ยวมื้อแลงสิเก็บมาผัด ผักบุ้งก็บ่ทันได้ผัดอยู่พี่น้องเด้อ มื้อแลงสิเก็บมาผัดผักบุ้งก็ได้ ก่อนกลับเมืองไทย จ้ะ หาของหวานกินก่อนจ้ะ โอ้ย มีแฮง เดี๋ยวสิกินต่อหลังคลิปค่ะพี่น้อง กินได้ส่ำอิ่มเนาะค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งนำแล้วก็กินให้เบิ่งนำค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เฮานำเด้อค่ะ